เป็นเมืองที่วัดเยอะที่สุดในประเทศไทยแต่ว่าพี่เพิ่มกินเนสบุ๊กให้อีกหนึ่งอย่างเป็นจังหวัดที่มีการยิงกันตายเยอะที่สุดในประเทศไทยอีกหนึ่งแมตช์นะฮะให้ทายว่าทำอะไรมาบ้างอะ ดูออกเลยเหรอ มันดูออกเลยเหรอ แหวนทองเหรอนะ เห็นหน้าแล้วอยากยืมเงินมาก ได้ดูข่าวโดนแท็กซี่ลวนลามไหมฮะ กูเอง แล้วสิ่งที่เขาทำคืออะไรรู้ไหมเอาปืนมาวางไว้หน้าเกตรถอีดอกในหัวตอนนั้นคือต้องจริงเหรอวะ วันนี้เราอยู่กันที่เมืองดอกบัวอุบลนี่ดอกบัวไหมวะ ดอกบัว เออเมืองดอกบัวนะคะอุบลราชธานีต้องบอกว่าเป็นเมืองแม่ย่าที่มดเองเพราะว่ามาบ่อยมากเหลือแต่มีแฟนเป็นคนอุบลนะฮะก็อยู่กันที่โรงเรียนปทุมวิทยากรเดี๋ยววันนี้เราจะมาติวโอเน็ตน้องป .หก เตรียมตัวรับมือเขาบอกว่าเด็กป .หก ดื้อมากเจอกูแน่ อ่ะทักทายกันก่อนสวัสดีครับ เติมหน้าเสร็จหรือยังลูก <laughs> ให้ทายอายุกันก่อนจะเรียกกันถูกเปิดมาพี่ทายอายุเลยอะไรนะ นี่แหละค่ะคนจะสอบติดก่อนเพื่อน เอ้ยยี่สิบห้าเลยเหรอ ยี่สิบสี่ เป็นอะไรคะ รู้จักชื่อกันยังค่ะ ในเอกสารเขียนว่าอะไรเอ่ยชื่อพี่ชื่อมดเอ็กซ์นะครับแกรู้ไหมว่าจังหวัดอุบลนี่เพิ่งรู้ข้อมูลเมื่อวานเลยจังหวัดอุบลเป็นจังหวัดที่มีอะไรเยอะที่สุดในประเทศไทย วัดถูกต้องเอาจริงๆจังหวัดอุบลเป็นเมืองพุทธเป็นเมืองที่วัดเยอะที่สุดในประเทศไทยแต่ว่าพี่เพิ่มกินเนสบุ๊กให้อีกหนึ่งอย่างเป็นจังหวัดที่มีการยิงกันตายเยอะที่สุดในประเทศไทยอีกหนึ่งแมตช์นะฮะ เมื่อก่อนออกข่าวประจำเลยยิงกันเนี่ยถ้าบอกว่ายิงกันอยู่ผับคืออุบลราชธานีนะฮะ <laughs> ที่รู้เพราะว่าไปร่วมรบกับเขาด้วย บ้า คุ้นหน้าไหม คุ้นจากไหนเอ่ย อ่ะได้ดูโฆษณาเลล่าสุดไหม ไม่ได้เล่นอ๋ออะไรโลกกูไม่ได้เล่นเนาะทำหน้ามาเยอะมากก็เลยอยากให้เห็นหน้ากลัวไม่เห็นให้ทายว่าทำอะไรมาบ้างอะ ดูออกเลยเหรอ มันดูออกเลยเหรอไม่แค่จะบอกว่าถ้าจะใครจะไปทำจมูกนะฮะเดี๋ยวเข้ามหาลัยทำจมูกใช่ไหมให้บอกหมอว่าเอาโด่งๆไปเลยไม่พอพูดเรื่องจมูกคือตั้งมึงตั้งใจเกิน มึงตั้งใจฟังเกินแล้วสมมติว่าเวลาเลิกเรียนเนี่ยพี่อยากรู้ว่าแบบไป hang out ที่ไหนไหมสมมติว่าเลิกเรียนไปไหนต่อมีร้านนมมีอะไรที่ไปกันไหมกลับบ้าน ส่วนใหญ่คือ จืดชืด ชีวิตพวกมึงเศร้าไปไหม คือกลับบ้านไปทำอะไร Introvert ซึมเศร้า ไบโพล่า แต่ว่าอยู่อุบลนี่ยิงปืนให้มันเป็นนะคะ เดี๋ยวสู้เขาไม่ได้ มาเที่ยวอุบลแต่ละทีนี่อันตรายมากคุณนึกว่าออกรบ A B C D อันไหนคือช่องสามฮะ แล้วรู้ได้ไงว่า C คือ verb สามโล เติม ed คือ verb สามใช่ไหม แล้วถ้าพี่เขียนอย่างนี้ล่ะ มันเป็น preposition หรือมันเป็นคำนาม เป็น preposition reading ทุกวันนี้เขาเรียกว่า reading comprehension comprehension คืออะไรฮะ คืออ่านวิเคราะห์ มีใครเรียนที่อื่นไหมฮะ นอกจากม.อุบลมีที่ไหนอีกไหม ชอบผู้ชายเชียงใหม่หรือเปล่า ข้าพเจ้า อ่ะมีใครไม่เรียนต่อบ้าง <laughs> มีใคร drop บ้างลูก คุณแม่ใบใส เอาไหมครับ หนูทำหน้าเศร้ามากพี่ก็เลยว่า คือหนูกำลังตั้งใจใช่ไหมหรือยังไงอ๋อหนูดูลอยมากพี่หนูหนูรู้เรื่องไหมวะ พี่สอนเข้าใจอยู่ใช่ไหม โอเค ปกติจะต้องมีน้องนักเรียนหล่อๆมาให้เซลให้อะไรพอเป็นยาใจ ไหนเฟิร์สใครคือเฟิร์ส ไหนดูหน้าสิ ยื่นหน้ามาตรงไฟหน่อยลูก พี่เฟิร์สมีแฟนยัง จบละ ไป แหวนทองแล้วนะ เห็นหน้าแล้วอยากยืมเงินมาก รู้ไหมว่าพี่ไปขึ้นพิธีกรครั้งหนึ่งนี่บัตรเท่านี้ ห้าหมื่นนะถึงจะได้ใกล้ตัวขนาดนี้ล้อเล่น คุณหน้าพี่ไหมเอาดี อ่ะมีใครดู Miss Universe บ้าง แอนโทเนีย พี่เป็นพิธีกรไง เอาไม่ดูนางงามอีก ได้ดูข่าวโดนแท็กซี่ลวนลามไหมฮะ กูเอง นี่เป็นผู้ชายคนแรกที่ได้ออกข่าวว่าโดนผู้ชายลวนลามนะฮะ ไป search ดูเลย หนุ่มหน้าใสผวาโดนแท็กซี่ลวนลาม จริงๆ เฮ้ยมันไม่ตลกนะมันน่ากลัว แล้วสิ่งที่เขาทำคืออะไรรู้ไหมเอาปืนมาวางไว้หน้า gate รถ อีดอกในหัวตอนนั้นคือ ต้องจริงเหรอวะ หรือกูต้องโดนยิง หรือกูต้องทำยังไง ก็เลยบอกแท็กซี่ว่าให้ไปจอดส่งน้องเราก่อน แล้วเราค่อยไปต่อกันสองคน คือเราก็ค่อยๆพูดให้เขาใจเย็น ในคลิปก็พูดอ่อนออกไป คือมีสติมากแต่มือสั่นแล้วนะ มือก็พยายามพิมพ์แชทแจ้งตำรวจ พยายามบอกน้องส่ง location ใครก็ตามที่ on ซึ่งมันตีสองแบบว่า เฮ้ยตอนนี้อยู่นี่อยู่นี่นะ ถ้าเกิดอะไรขึ้น คือกูตายนะ แล้วที่เราตกใจก็คือ พอเราถ่ายรูปตรงหน้าคนขับแท็กซี่ใช่ไหมฮะ ไม่ใช่คนเดียวกันกับคนที่ขับอะ แล้วเราก็เลยแบบว่าออกอุบายว่าเออให้จอดส่งน้องก่อน จังหวะที่จอดส่งน้องเราก็เลยพิมพ์บอกน้องสองคนข้างหลังว่าให้เปิดประตูสามด้าน แล้วกระแทกออกแล้วก็วิ่งวินาทีที่วิ่งคือวิ่งไม่สนใจอะไรแล้วฮะ ก็รอดมาได้พอรอดแล้วก็ออกข่าวออกโหนกระแส แต่สิ่งที่น่าเศร้าของเรื่องนี้คืออะไรรู้ไหมฮะ สิ่งที่น่าเศร้าคือแจ้งความแล้วทุกอย่างก็ก็เงียบแล้วก็เขาบอกว่ามันเป็นเคสชายชายไม่นับเป็นคุกคามเป็นอนาจารเฉยๆนี่กฎหมายไทยนะฮะกฎหมายไทยยังไม่แก้นะ กฎหมายไทยถ้าผู้ชายข่มขืนผู้ชายไม่นับเป็นข่มขืนฮะนับเป็นอนาจารนะฮะ ทั้งที่เราเซ็กซี่ขนาดเนี้ยเพราะฉะนั้นดูแลตัวเองด้วยเนี่ยน้องผู้หญิงจะไปอยู่กรุงเทพ